สวัสดีครับ เรามาดูรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ของสาธารณรัฐเช็กกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูก็มีด้วยกัน สาม คน มีโทมัส วาสลิกจากเซบียา ยิลี่แพฟเลนกาจากเวเดอร์เบเมน แล้วก็อเล็กซ์เมนดัสจากโอโลมุก มาที่แผงกองหลังก็ใส่มา แปด คนด้วยกัน เริ่มที่วลาดิเมียร์คูฟาวจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด พาเวล คาเดเลเบกจากฮอฟเฟนไฮม์ อันเดรียส เซเลสกาจากซาลาเวียปาร์ค โทมัส คาลาจากบริสตอลซิตี้ เดวิดซิมา และก็แยนบอริลจากทางสลาเวียปาร์ค อเลส มาเตลจากทางเบรชา และก็ยาคุบบาเบกจากวิกตอเรียพีเซน มาที่แผงกองกลางครับ อัดแน่นมาถึง สิบเอ็ด คนด้วยกัน เริ่มกันที่ลูคัส มาโซปูสจากสลาเวียปาร์ค วลาดิเมียร์ ดาลิดาจากแฮร์ธ่าเบอร์ลิน โทมัส ซูเซกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด แอนโทนิน บาลักจากเฮลัสเวโรนา อเล็กซ์ คาวจากสปาร์ตักมอสโก โทมัส โฮเลส และก็ปีเตอร์ เซิร์ฟซิกจากทางสลาเวียปาร์ค จาคุบจังโตจากทางซามโดเรีย อดัมโฮเซกจากสลาเวียปาร์ค จาคุบเพเซก และก็มิเคล ซาดิเล็กจากทางสโลวานลิเบเล็ก ส่วนกองหน้ามีด้วยกัน สี่ คนก็มีแพทริกชิกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ไมเคิล เคอร์แมนชิกจาก พี เอ โอ เค มาเตสวีดาจากเบอร์ลี่ แล้วก็โทมัส เพคฮาร์จากลิเกียวอร์ซอ